สาธุสุขธรรมะสวัสดีนะทุกท่าน วันนี้ก็พบกันนะในวันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะ ก็จะสิ้นเดือนสิบสอง ต่อไปก็จะเป็นเดือน อ้ายหรือเดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่ง ดังนั้นในส่วนนี้ก็วันพระนะก็ เหลือพระไม่เยอะนะ เหลือรูปเดียวนะก็ทำวัดสวดมนต์รูปเดียวนะ ก็ทำทุกๆวัน ทำหน้าที่ของเราให้ดีทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์เพื่อตอบแทนคุณข้าวแดงแกงร้อน กับศรัทธาของญาติโยมถึงจะไม่มากไม่น้อยเราก็เพียรประพฤติปฏิบัติกับการตอบแทนคุณ ข้าวแดงแกงร้อน ผักก้อนน้ำน้ำอุ่นกับศรัทธาญาติโยมที่ ทำบุญถวายทนุบำรุงพระคุณเจ้าทนุบำรุงพุทธศาสนาเราได้กำลังมาแล้วนะก็มันสวดมนต์เจริญภาวนาศึกษาเล่าเรียน พระธรรมวินัย ให้เกิดความรู้แจ้งในข้ออรรถข้อธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและก็นำความรู้ความเข้าใจนั้น ไปประพฤติไปปฏิบัติและก็นำผลปฏิบัตินำผลที่จากการเรียนรู้มา แนะนำสั่งสอนให้ญาติโยมนั้นได้เดินถูกตามหลักธรรม ตามหลักของศีลธรรมในคำสั่งสอนของพุทธศาสนานะ ทุกท่านทุกคนก็ เรานะก็ ส่วนของภิกษุสามเณรเราที่ทำได้คือคือธุระ สองอย่างคือคือ คันธธุระคือศึกษาเล่าเรียน เรียนพระธรรมวินัยเรียนหลักธรรมคำสอนเรียนพระไตรปิฎก และก็เรียนวิชาการทางโลกเพื่ออัปเกรด วิชาความรู้อัปเกรดสติปัญญาให้กับตัวเอง และต่อมาคือวิปัสสนาธุระคือเรียนวิปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมีมูลกรรมฐานคือ กรรมฐานห้าอย่างมีเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ซึ่งเป็นกรรมฐานที่พระอุปัชฌาย์ให้เมื่อวันบวชเพื่อไปพิจารณาดูร่างกาย ในการเจริญนั้นก็ ปฏิบัติมหาสติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาธรรมพิจารณา นะจิตนะ ต่างๆเพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจของเราให้มีกิเลสเบาบางห่างไกลจากกิเลสนะทุกท่านทุกคนและก็ส่วนหนึ่งก็คือการ หาเผยแผ่นะเผยแผ่การประกาศธรรม ดังนั้นนะเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามและก็ดำเนินชีวิตตาม หลักของอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อก้าวสู่ความหลุดพ้นนะสู่ความเป็นปุถุชนนะถึงชาตินี้เราจะมีเกี่ยวความเป็นผู้หนาด้วยกิเลสแต่ว่าเราก็ไม่ละทิ้งธรรมไม่ละทิ้งคุณงามความดีไม่ละทิ้งธรรม เราก็เพียรประพฤติปฏิบัตินะเพื่อความดีงามต่อไปเรื่อยๆนะก็มีโอกาสเราก็ศึกษาเล่าเรียนมีโอกาสเราก็ทำวัดสวดมนต์มีโอกาสเราก็พัฒนาวัดเผยแพร่ธรรมประกาศธรรม นะทุกท่านทุกคนนะก็วันนี้ก็ทำวัดสวดมนต์กันนะทุกท่านทุกคน ในส่วนนี้ก็นะก็อุโบสถนะภายในอุโบสถ ก็ พระประธาน ในอุโบสถนะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้านะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบแห่งความร่มเย็น แห่งสันติสุขแห่งความรู้ตื่นเบิกบานเราก็มาสวดสรรเสริญเพื่อ น้อมระลึกนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เรียกว่าเจริญอนุสตินะสิบอย่างมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ จาคานุสติศีลานุสตินะ แล้วก็เทวตานุสติเป็นต้นนะเพื่อเจริญสติของเราให้อยู่ในเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบาน มีสติ ประกอบในความสำรวมระวังการยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ก็มีความสำรวมระวังเสมอเพื่อจัดจิตจัดใจของเราให้ดีขึ้น ให้พัฒนาขึ้นในส่วนนี้นะทุกท่านทุกคน แล้วก็ภายในอุโบสถนะทุกท่านทุกคน อุโบสถวัดเสลานาก๊อกซึ่งสร้างเสร็จมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะก็ใช้งานมาหลายสิบปีนะก็ด้านนอก ก็ ผุพังไปตามกาลเวลาแต่ก็ด้านในก็ ผุพังเหมือนกันแต่ว่า ทาสีแล้วก็วาดภาพ พุทธประวัตินะ พุทธประวัติไว้นะแต่ยังไม่สมบูรณ์นะ ก็ต่อไปนะก็จะบูรณะให้ดีขึ้น ถ้ามีศรัทธามีกำลังเพียงพอ ก็ ต่อยอดต้นทุนบุญกุศลของญาติโยมนะที่ทำบุญถวายไว้ในพุทธศาสนาพระคุณเจ้าก็ นำมาพัฒนาวัดพัฒนาพระศาสนาให้มีความเจริญ ให้มีความก้าวหน้านะทุกท่านทุกคน นี่ก็คืออุโบสถวัดเสลานาก๊อกนะ ภายในอุโบสถนะก็ แบบเรียบง่ายนะไม่หรูหรา แบบเก่าแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นะก็โต๊ะหมู่ก็โต๊ะหมู่ตั้งแต่กันตั้งแต่มีอุโบสถมานะก็ แล้วก็ยังแบบเดิมแบบเก่านะก็เพียง ผุพังเราก็ซ่อมแซมบ้าง แล้วก็พระพุทธรูปและก็ฐานพระพุทธรูปนะก็สีเดิมแบบดั้งเดิมที่ผ่านมานะทุกท่านทุกคนก็ยังคงรักษาไว้เพราะว่าไม่ถูกแดดเนาะก็สีไม่ซีด มั่นคงมาตรฐานดั้งเดิม เอาไว้แต่ว่าด้านนอกนั้นก็คือถูกแดดถูกลมถูกกาลเวลา กัดกร่อนไปก็ทำให้ ทรุดโทรมไปตาม กาลตามเวลาก็ต้องมีโอกาสก็บูรณะซ่อมแซมต่อไปนะทุกท่านทุกคน นี่คือภายในอุโบสถนะ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป เป็นเปรียบเสมือนเป็นพระคันธกุฎีที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็อุโบสถก็เป็นที่ทำสังฆกรรมนะก็ทำวัดสวดมนต์ที่ชุมนุมฟังเทศน์ฟังธรรมทำบุญให้ทาน ฝึกประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์สามเณรและก็ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะทุกท่านทุกคน นะก็ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะในวันนี้ทำวัตรสวดมนต์กันนะขอเจริญธรรม